โอเคครับ คงจะต้องสอบถามถึงเกมนี้ก่อนนะครับ ถือว่าต้องลุ้นเก็บชัยชนะได้เพื่อจะไปต่อ มองเกมนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นเลยก็ก็ก็ดีใจค่ะที่นี่เป็นครั้งแรกที่เข้ามาแชมเปี้ยนลีกนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เก็บสามแต้มได้นะคะ ก็ มันได้ไหมพี่เสียงดังไหม โอเคก็ความคาดความคาดหวังต่อไปก็หวังว่า เราจะไปเก็บสามแต้มจากศรีสะเกษได้เพื่อ โอกาสจบที่สองของ ของโซนบนค่ะ
กับผลงานปีนี้โดยเฉพาะเอาในรอบแชมเปี้ยนลีกก่อนมองว่ายังไงบ้างครับของทีม
เออครั้งแรกก็ เออเป็นประสบการณ์นะคะ แล้วก็เรียนรู้ข้อผิดพลาด เรารู้ว่าเออ อะไรที่เราต้องปรับเปลี่ยนถ้า ถ้าเราเอออยาก จะ เป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่านี้ไม่ใช่มาลุ้นอยู่ตรงตรงกลางอย่างเงี้ย
ในฐานะประธานที่ปรึกษาสโมสรมองว่าในการเตรียมทีมในการสำหรับฤดูกาลนี้มองว่าพร้อมหรือมากน้อยแค่ไหนสำหรับ
ก็พยายามให้ดีที่สุดละครับ
ตัวสายมิตรกบินครับ
ทุกคนก็ต้องพยายามเลยจะว่าว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้มันเป็นการทำงานทั้งเป็นทีม ใช่ไหมทุกคนทั้งผู้บริหารทั้งโค้ชทั้งผู้เล่น มันต้องมีการเชื่อมโยงและมีความสัมพันธ์ที่จะไปทิศทางใดก็ได้ครับ
ถ้าได้ขึ้น ThaiLeague3 นี่ หลายคนเป็นห่วงเรื่อง top ranking สนามตอนนี้มีการเตรียมการเป็นไงบ้างครับสำหรับสายมิตรกบิน
ก็จริงๆเบื้องต้นเราเราทำสนามอยู่ที่สายมิตรอยู่ค่ะ ก็จริงๆพื้นสนามต่างๆเสร็จหมดแล้วก็เหลือเหลือแค่ตัวอัฒจันทร์ซึ่งจริงๆถ้าเร่งจริงๆก็สองสามเดือนก็ก็น่าจะเสร็จค่ะใช่
สำหรับการวางแผนไว้ปีหน้าครับสมมติว่าถ้าขึ้นก็คือโอเคพร้อมที่จะเล่นแต่ถ้าไม่ขึ้นการวางแผนปีหน้าจะต่อยอดกันยังไงจะหวังไว้เข้ามาถึงรอบนี้หรือเพื่อลุ้นต่อปีหน้ายังไงบ้างครับ
ก็ plan ปีหน้าจริงๆก็ เอ่อถ้าเราได้ขึ้นก็อย่างที่บอกไปทีสองถ้าไม่ได้ขึ้นยังไงเป้าหมายก็ยังคงเป็นแชมเปี้ยนลีกอยู่ แล้วเราก็จะทำทีมให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างที่บอกค่ะเราก็เอาเอ่อข้อผิดพลาดของปีนี้ไปปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวผู้เล่นการวางทีมแล้วก็การวางแผนการเดินทางต่างๆเพื่อ ให้ทีมกบินขึ้นสู่ ThaiLeague3 ให้ได้
อยากให้พูดถึงสปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนของทีมหน่อยครับว่าฤดูกาลหน้ามีการพูดคุยหรือว่าจะมีการต่อยอดจะมีการเพิ่มอะไรยังไงบ้างครับ
จริงๆคือปีนี้สปอนเซอร์หลักเราคือสายมิตรกรุ๊ปถูกไหมคะเราไม่ค่อยมีเราเป็นทีมเล็กๆพอพอเราเป็นทีมอำเภอสปอนเซอร์ก็อาจจะหายากหน่อยถ้าเราไม่ได้ชื่อจังหวัดถูกไหมคะก็ก็ยังไงก็หวังว่า ปีหน้าก็สปอนเซอร์ที่ที่อยู่อยู่เลยเห็นใจทีมจากอำเภอเล็กๆจากอำเภอกบินทร์บุรีมาเป็นสปอนเซอร์ทีมเราเนี่ยค่ะเราเป็น กลุ่มเอ่อ คนเล็กๆจากอำเภอกบินเพื่ออยากพัฒนาบ้านของเราแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดปราจีนบุรีต่อไปค่ะยังไงก็ ถ้าสปอนเซอร์เห็นก็ ติดต่อมาได้ตลอดเวลาเลยนะคะขอบคุณค่ะ
พูดถึงแฟนบอลอีกนิดนึงครับทิ้งท้ายหน่อยเพราะว่าฤดูกาลนี้ถือว่าแฟนบอลมากันเยอะทุกนัดเลยครับผม
จริงๆเกินความคาดหวังของของสโมสรอย่างที่ท่านสสมาคือแมตช์แรกๆมันแฟนบอลอาจจะไม่เยอะเพราะไม่มีใครคิดว่าทีมเราจะจะได้แชมป์ซึ่งเอ่อพอมาแมตช์ท้ายๆรอบแชมเปี้ยนลีกมันมันเกินคาดค่ะอัฒจันทร์จริงๆไม่พอด้วยตีตั๋วยืนเขาก็ยอมซึ่งรู้สึกภูมิใจค่ะในเกิดที่กบินโตที่กบินก็อยากเห็นกบินมีความแข็งแรงแล้วก็เห็นคนอำเภอกบินแล้วก็คนจังหวัดปราจีนบุรีมาเชียร์ทีมสายมิตรกบินยูไนเต็ดเยอะๆแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ท่านประธานรอท่านที่ปรึกษาหน่อยครับเป็นไงครับพูดถึงแฟนบอลนิดนึง
ก็ก็ก็ดีใจครับในฐานะที่ผมอยู่กับการศึกษาอยู่กับเยาวชนใช่ไหมครับเราก็คาดการณ์ว่าเราจะมีตัวอย่างดีๆโดยเฉพาะเป็นบ้านเกิดเราก็ขอให้ประชาชนและพ่อในพี่น้องแฟนคลับหรือแม้แต่ทุนสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยท่านครับให้กับเด็กให้กับเยาวชนมันก็เหมือนให้ประเทศชาติที่เราจะได้สร้างชื่อเสียงและเป็นกำลังของเยาวชนของประเทศชาติต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ